เอาสบายๆก่อน
แม่นมาก
แม่ก็อยู่นั่นแหละ เอาคุณป้าหน่อยเพิ่งมาเหรอ
สวัสดีค่ะ
ทำไรทำไรทำไรอ่ะ
จะไปเก็บยะนาง
ทำไร
มาใส่แกงเล็ด
แกงเล็ก
แกงเล็ดที่ไม่ใช่แกงเห็ด
แกงเห็ด อ๋อโอ้พอดีให้แม่สุภาพกินน้ำเด้อ
ไอ้คุณแม่สุภาพกับค่ะแกงอ่ะ
ที่ โอ้ว่าแม่นคุณป้าหน่อย
ไปเก็บไปเก็บมา
ว่าแม่นคุณป้าหน่อยสิแกงสันดอก
แกงบ่แฟบ
เหรอ
แกงบ่แฟบ
อ๋อเออเออเอาเอาไปไปเอามาเอาย่านางมาก่อน
เดี๋ยวยะนางเดี๋ยวถุงก่อนนะ
เอาย่านางมาหยองก่อน ค่อยค่อยจะแจง
ให้คุณนั่งเนี่ยสุภาพไปแกง
เออค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรจ้า
แกงไม่แฟบ
มือเศร้าเตือนขึ้นมาจักผู้ใดดอกมาลงตรงเตงมาแต่เศร้าสั่งกาแฟแน่พะนะ โอ้เงือดไหล บ้าตุ้ยว่าท่านได้ไปส่งเพิ่นอยู่ติตุ้ย
ส่งหน่อยสิส่งหน่อยครับ
ส่งละไป
ส่งหน่อยครับ
ส่งมาใหญ่หยัง
ของมันขาประจำแม่แหละ
หาประจำบอก
ครับอ่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นกินดีแล้ว
แม่พิสมัยจากยโสธรนั่นแหละ
ที่สมัยเนี้ยโสธรโอ้ยแม่ใหญ่นี่แล้วสั่งตะกอนบ้านเพิ่นหมดเต้น
แม่ครับแม่พิสมัย
ปาดแล้วคือดีใช่ปะ
ธรรมดา
ขาประจำบ่ธรรมดาเด้พี่น้องขา เอาเอาผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่มั่งหันไปใส่อีก
บ่แม่นเลย
อืม โสกันแวบๆพี่น้องขาแม่สุภาพมาแต่งานขาวดำบางหัน เมื่อยเมื่อยฮ้อนก็ฮ้อน กะไปพ่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเนาะค่ะเนาะตามหน้าที่แม่บ้านแม่ซองหันบ่ไปเพิ่นก็สิคิดต่อว่าโอ้ยแม่บ้านแม่ซองคือมามาเบิ่งมาแย่งเนาะบ้านเมืองเป็นจังใด ไปจังไหนมาจังใดแต่กี้พอสงกรานต์เล่าอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่าแม่สุภาพก็สำบายบ่ได้ไป เล่าไปแทนเบิดสุแนว บัดนี้พอสงกรานต์บ่อยู่เด้บัดนี้ เฮาก็ต้องทำหน้าที่แทนพระสวามีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ งานใดเป็นตะไปก็ไปเป็นงานใดคันเฮายากเฮาก็บ่ไปก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮาก็ถือว่าซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นไปเด้อค่ะเด้อ แต่ว่า รับผิดชอบก็คือหน้าที่หนึ่ง แม่สุภาพก็สิไปซอยน้ำแข็งเพิ่นสู่งานนั่นล่ะ งานใดงานขาวดำก็มาบอกมากล่าวแม่สุภาพก็ ให้รับผิดชอบก็คือสั่งให้เพิ่นมาลงเลยทุกงานค่ะ แล้วก็มาเก็บเงินนำแม่สุภาพคือเป็นงานแล้วเด้อค่ะเด้อแม่สุภาพสิบอกทุกคนนั่นล่ะเป็นบ้านแพงนี่เบิดบ้านแพงนี่แหละจ้าแม่สุภาพก็สิซอยทุกงานนั่นแหละ เว้าไว้แล้วเด้เว้าแล้วก็ต้องเฮ็ดตามเด้อค่ะเด้อ ให้พี่น้องรับรู้รับทราบค่ะว่าถ้าไผเป็นงานขาวดำ โทรหาแม่สุภาพโลดว่าสิเอาน้ำแข็งมาลงเด้อแม่สุภาพรับผิดชอบเด้อจ้าก็ว่าจั่งซี้เด้อค่ะเด้อแม่สุภาพก็สิรับผิดชอบทุกงานเนาะจ้ะ คือซอยพี่ซอยน้องเป็นหน้าที่แทนนะพอการสงฆ์เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นแม่สุภาพก็เป็นคนใจคือเก่าล่ะค่ะบ่เป็นหยังดอกให้ซุ่มให้เย็น อืมเฮาก็เฮ็ดไป ตามหน้าที่ก็คือตามว่า ซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็งานพระราชทานเพลิงศพเพิ่นก็เรียบร้อยกับคุณแม่สัวสิทธิจันดา เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าบ่แม่นเพิ่นสิแจกข้าวโอ้บ่แม่นเพิ่นสิอ่าตักบาตรมื้ออื่นบ่ ก็เบิ่งก่อนค่ะคันไปก็ หาเที่ยนั้นก็สิไปตักบาตรตักไอ้นี่นำเพิ่นนั่นล่ะค่ะยามมื้อเช้าแม่สุภาพมื้อสามมื้อแล้วนอนตื่นสวยเมื่อยค่ะพี่น้อง หกโมงเช้าก็ตื่นมา ไปแล้วก็เลยมานั่งอยู่นี่ล่ะค่ะนั่งเมื่อย อ่าว่าสิอยากกินข้าว อันผู้ใหญ่บ้านว่า ตำบักหุ่งกับแกงเห็ดแน่พะนะ คำจักหน่อยบัดนี้ก็เลย อ่าคุณป้าหน่อยกับลุงตู่ก็เลยมาพอดี ว่าไปเก็บยานางมาสิแกง สิแกงเห็ดให้แม่สุภาพแกงให้กินพันนะ เออก็บ่ว่าดอกค่ะเดี๋ยวแม่สุภาพก็สิไปไลฟ์สดแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เห็ดก็ได้มาตั้งแต่ทางพุ่นละ ทางป่าทางดงพุ่นละมี เอฟ ซี ฝากมาให้จ้า เพิ่นฝากมาให้ลวกมาให้พร้อม อ่าแม่สุภาพก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ว่าเป็น เอฟ สอง เอฟ ซี เอาเห็ดเอาหาวมาแกง ให้แม่สุภาพแกงเนาะค่ะเนาะทั้งเห็ดแกงทั้งซุปบ่ จังว่ากันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านในซองซะก่อน เดี๋ยวนี้ได้ประมาณว่าแม่นห้าโมงเลยติ มื้อแลงก็บ่ไปตั้งบุญคุณนำเพิ่นดอกค่ะ อ่าเพราะว่าก็สิกินข้าวกินน้ำก็สิค่ำพอดีบ่ฟ้าวมื้ออื่นเช้าหาเที่ยนั้นก็จั่งสิไปนำเพิ่นดอก ตักบาตรตักภพนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง อ่าแม่สุภาพก็เมื่อย ร้อน ปิ้นไปทางนี้เอา มันคืออะไร เอาตุ้ย เธอทำอะไร
ครับ สวัสดีครับ
อืมเฮ็ดหยังอะน่ะ
โอ้ยจังซี่เหรอครับ ที่หมู่บ้านแข่งขันอกไก่นะครับ
ไก่อบฟางนั่นเหรอ
นั่นครับบ้านนี้มันมีแบบลูกสาวหรือว่า เอฟ ซี ลูกสาวทั้งกรุงเทพนะครับ
อืม
เพิ่นได้ เป็นสปอนเซอร์
อ๋อ
ป๋าป๋าอำนาจแม่
ที่
เพิ่นมาแล้วนี่ คำป๋าอำนาจชนะน่ะ
อืม
คำถือคำใดรางวัลที่หนึ่งน่ะ เพิ่นใส่พันหนึ่งครับ
อ
ตอนนี้เป็นจังได
ื ม
ผล ถล่มทลายเลยครับป๋าอำนาจบ่แม่นชนะได้แม่
ได้ที่เท่าใด
ที่โลครับแพ้ถล่มทลาย่
แน มันได้ที่โหลหมู่ปานนั้นว่าสิเอาชนะหมู่
บ้านนี้
เห็นไปเถียงกันอยู่กับอ่า
ครับเอฟ ซี กับ
ซุปเปอร์เน่ง
ครับ เอฟ ซี เขาตั้งเขาหวังไว้กับป๋าอำนาจนะครับเพราะเพราะว่าเพิ่นกับเขาเก่งมาแล้วครับ
อ๋อ อื
บ้านเพิ่นแพ้
ม
เพิ่นก็เลยลดให้
เพิ่นว่าสูตรเพิ่นเฮ็ดแซ่บ
ครับ ฝากยังบัด
เอฟ ซี ก็เลยว่าสิให้รางวัลคันชนะเลิศ
ให้พันหนึ่ง
อ๋อ
ให้แบบ นับหนุนเพิ่นสปอนเซอร์เพิ่นนะครับ
เอานับหนุน
บาทนี้ ราบคาบเลยครับแค่ราบคาบ
อ๋อ
ก็เลย ส่งล้นบัดนี้ว่าตัวอ่านคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็เลยว่าเอาอีกให้ป๋าอำนาจห้าร้อยครับ
อืม อืม
แล้ววันนี้ก็อีกส่วนครั้งหนึงก็ให้บ่าวตุ้ยพาอ่านคอมเมนต์ครับถือกล่องไฟแม่สุภาพครับ
อ๋อ
โอ้ยขอบคุณคือกันกับบ่าวตุ้ยก็เลย ส่งล้นนะครับ บัน
ขายหน้าขายตาตัวนี้
รางวัลหยังแม่ที่ว่าแม่ว่า
รางวัลสมน้ำหน้าคุณ
แต่เราก็ยังดีแบบอันแต่อันนี้เสื้อไผ่เพิ่นนะครับ ไหวเพิ่นหู
อืมเท่าใดนี่รางวัลสมน้ำหน้าคุณ
ห้าร้อยครับตอนแรกเพราะว่าตอนแรกก็คำสนานให้พันหนึ่ง
ห้าร้อย โอ
บัดนี้เพิ่นกั้บแพ้ราคาเนาะ
โอ้แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ดีอยู่เด้เนาะห้าร้อย
ครับก็เลยว่าให้บ่าวตุ้ยกันนี่นะครับลูกตัวซาบ่าวตุ้ยนำก็เลยให้บ่าวตุ้ยนำแค่แบบป๋ามาห้าร้อย
อื มจังซั่น โอ้จังซั่นบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โอ
ลูกสาวแม่จากทั้งหมดแล้วครับกรุงเทพทั้งมีนบุรีหมดแล้วครับ
้ อืม ก็บ่ธรรมดาเนาะเอฟซีก็ได้
ครับ นั่นครับ ครับ
แต่ว่าโปรเจกต์นี่ก็คือก็ใครอยู่เด้ล่ะ เฮาก็มีสวนเสเฮฮาได้เว้านัวหัวม่วน
นั่นครับ ในไข้เกียรติเนี่ย
เอ่อพี่น้องพ่อได้คลายเครียดอยู่เด้เนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นได้หัวพ่อเพิ่นได้ลุ้นนำเฮาอยู่เด้ อ่าโปรเจกต์กันอ่าไก่อบฟางห้าที่นั่งหกที่นั่งบ่
ครับ
ที่แรกบ้านหมู่บ้านกกโกนุ่มโจยมนิน
ครับ
สิส่งเข้าประกวด บัดนี้ลูกชายใหญ่ข่อยเพิ่นลาเพิ่นทายสกลุป เพิ่นก็เลยลาเพิ่นเลยบ่มาเลยมาบ่ทันหมู่
ครับ
ก็เลยมีแต่พ่อใหญ่ลี่ขี่มากะจ้อน พ่อใหญ่ลี่อิติปิมาซิมซิมเบิดสู่โตพี่น้อง ว่าแต่โตไหนเขาเฮ็ดสุกก็ซิมโตนั่น คุณสแตกอีหลีว่าพ่อใหญ่ลี่ขี่มากะจ้อน เอาบ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องเฮาก็ตลกโปกห้ากันไปเนาะ
บาดนี้ นะครับมัน แม่แต่ละโปรเจกต์ของพวกง่ายนั่นแหละเนาะเพื่อที่ได้แต่ละโปรเจกต์ยากเย็นนะครับ
ว้าย แต่ว่ามันบ่มีส่ำนี้เด้พี่น้อง โปรเจกต์หน้ามีอีกอยู่ในหัวมันสมองแม่สุภาพนี่ล่ะเดี๋ยวคิดคอนเทนต์ก่อน คิดคอนเทนต์ว่าสิประมาณใดเฮ็ดอีหยัง อ่าจังสิให้พี่น้องเฮาได้มาเบิ่งได้มานับหนุนได้มาเว้านัวหัวม่วนได้มาโสกันอ่า พี่น้องกับพ่อสิได้คลายเครียด
แม่ แม่ครับ
หืม
เมื่อวานเอฟซีตั้งความหวังไว้กับป๋าแห้งเด้ทุกคนเชื่อปั๊บเลย
บ่ <laughs> เอาหลอนมาที่หลังเขาเด้
บาดนี้ ป๋าเพราะว่าป๋าเนาะเราเสียกับเขาเนาะแม่เนาะส่วนมากเนาะเราเห็นเก่งบาดนี้
อืม
หล่อนเนี่ยป๋านะไก่ดิบ
ไก่ไม่สุกเลยจ้า
ครับบาดนี้รสชาติกับหอยพิษอ๋อพิษหอยมันบ่แม่นป๋านะครับ
เออ แบบว่ามันเป็นไหนมันฟ้าวมันฟังโพดติ
จังหวะครับ
มาที่หลังเขาเลยฟ้าวฟังโพดบ่
เอาจังซี่เนาะแม่ต้องเสื้อผ้าไป
โอ้ยไก่กับว่าตัวใหญ่ได้ล่ะ
ครับต้องไปสัมภาษณ์เพิ่น
ไก่ตัวซ้ำนกนี่แม่เนาะ
เนาะแม่เนาะ
เออ
เบิ่งนะ
ว่าเป็นนกกระทาที่สันดอก
เครียดเห็นบ่บ่บ่เห็นเบิดมือเลยมันเห็นบ่บ่มาเลยแม่บ่ผ่านเลยแม่
ว่าแม่นเราเครียดอีหลีติ
ไม่อับอายเนาะเราว่า
เออ เนาะ
ครับ
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีโปรเจกต์หน้าอีก
นะครับก็ คนเรามีมันก็ต้องมีชนะบ้างเพื่อน
อัน อันน้องกุยกุยว่าท่าว่านโปรเจกต์หน้าเอาอันตำบักหุ่งแข่งกันเด้อแม่พะนะ
จังว่ากัน
โอ้ยบ่ทันได้เว้าดอก จักสิเอาหยังบ่ทันได้บ่ทันได้ว่าดอกค่ะพี่น้องซะไผไว้ก่อน
ขอบคุณเพิ่นแทนป๋า
ซะ ซะไผไว้ก่อน
เนี่ย ผมก็ดีใจนะมันก็นานๆที่ได้เนาะผมก็ดีใจนะ
อืม
มันกับ
เฮาเฮาสิเฮ็ด
มีค่านะครับ
เฮาสิเฮ็ดโปรเจกต์หยังเฮาสิมีคอนเทนต์หยัง จังว่ากันเนาะค่ะเนาะ เอ่อพี่น้องค่ะ หือ
ถึงที่ห้าบาทสิบบาทหรือว่าเท่าไหร่มันมีค่าสำหรับแบบเบื้องหลังแบบเฮาเนี่ยแม่โอ้มีค่าแห้งเลยครับ
อุ๊ย ห้าห้าร้อยนี่ก็บ่ธรรมดาเดะมีคุณค่าแท้เด้อ
ปลื้มไหม ปลื้มเลยครับขอบคุณหลายๆนะดีใจนะบ่คิด
ขอบคุณเอฟซีขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
เฮาบ่คิดว่าเฮาสิได้นะ เบื้องหลัง
ที่มาซอยสนับหนุนที่มาซอยให้กำลังใจ
ครับ โอ้ยดี
ซอยทุกอย่างนั่นล่ะจะแม่นดีให้ เอฟซีก็ได้ลีเลียให้
ดีดีครับปลื้มนะ บ่คิดว่าสิได้เนาะปลื้มมาดี
เอออำนาจเราก็บ่ธรรมดาดอกเดี๋ยวนี้เราก็ไปซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นดีดีตัว
อืมแล้วกับพี่อีก
อ่า
พี่หยังอีกพี่สุภาพรอีก
ข้าเจ้าข้าเจ้าย่องบ้าน
ครับ
โอ้ให้เราเป็นอบต.แทนพ่อซะเปียงพะนะคุ้มควงว่า เราไปซอยงานซอยการเพิ่นดีดีช่วงนี้ก็ช่วงว่างเนาะค่ะเนาะช่วงบ่ได้ไปไสมาไสอยู่บ้าน พอดีช่วงนี้บ่ได้ออกจากบ้านจากซองกลับไปแม่เลยว่าฮะ
แม่ มื้อนี้บ่เห็นเพิ่นเบิดมื้อเด้ล่ะแม่
แม่เลยว่าไปซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นแหน่งานอยู่หม้องไหนก็ไปซอยเพิ่นโลด
ผมสิลองโทรเบิ่งเด้อโทรนำเบิดมา บ่เห็นป๋าเบิดมื้อนะ
อืม
ตามหน้าเดี๋ยวต้องโทรลองไปนะครับ
โทรมาเอาทิปบ่
บริวารแล้วก็โทรมาแบบนี้นะครับเขาก็จะเพิ่งบอกมันซับไทยเนาะคือแม่เห็นบ่แม่ยังซับไทยบ่รู้เห็นบ่แม่
อืม อืม
เดี๋ยวต้องโทรลองเบิ่งครับแป๊บนึง ป๋านาค
บ่เปิด
โทรเบิ่งครับ
มื้อนี้เลาไปไสบุไปช่วยงานเขาเจ้าบ่
บ่เห็นเบิดมื้อได้ล่ะแม่ เพิ่นว่าบ่มาหรอกบ่บ่สิบ่มาจักสามมื้อเพิ่นว่า
เครียดบ่
ก็น้อยก็ เอฟ ซี ตั้งความหวังไว้หลายนะแม่
อ๋อ อืมๆๆๆ
สงสัยยากสงสัยซอยงานเจ้าแล้วแม่เนาะ
เออแม่นๆๆสงสัยเพราะว่างานมื้อนี้ก็มีงานขาวดำอีก
เพราะว่าหยังซับไทยไว้
มันมีงานขาวดำอีกเด้งานหนึ่งอีกเด้งานเขาเจ้าหัวตะตาย
ผม ผมได้ยินว่าแม่ว่ารางวัลหยังสมสมน้ำหน้าคุณบ่
รางวัลสมน้ำหน้าคุณจ้า
ผมจะได้เขียนไว้นะครับ
เมื่อคืนนี่นั่งได้สองร้อย
อืม
กับคุณลุงตูหั่นล่ะ ได้คนละซอง ข่อยบ่อยากหัวหยังดอกเมื่อคืนนี่ข่อยแจกรางวัลซุปเปอร์เน่ง ข่อยแจกซองเปล่าไปแหม
ลุกๆนั่นครับ
เออข่อยว่าแม่นอันอันมีเงินอยู่ในหันพะนะบัดนี้ซุปเปอร์เน่งมาทวงข่อยขายหน้าขายตาเจ้าของพี่น้อง เงึดอยู่พะนะ ก็บ่เป็นหยังดอกว่าอุปโลกกันไปเนาะ เว้านัวหัวม่วนกันพ่อได้สวนเสเฮฮาเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักม่วน อยากเบิ่งอ่า มักเข้ามาเบิ่งช่องแม่สุภาพผู้ใดมักเว้านัวหัวม่วนก็มาเด้อ
เบิ่ง
คันผู้ใดบ่มักช่องแม่สุภาพช่องครัวลำเพลินอ่ากลับไปเบิ่งช่องอื่นก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
นะครับฝากด้วยนะครับเบิ่งกับขอให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อเนาะ
แม่น
เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง
อืม เออ คัน
ดูเพื่อความบันเทิง
คันคันความม่วนความบันเทิงก็เบิ่งไปค่ะแต่ว่าคันเม่นมาแนวบ่แม่น
ครับอย่าบ่ต้องมา ครับ แม่น
เฮาก็บ่อยากให้ให้มาเบิ่งเด้เนาะ
อืม เขาก็ตั้งใจเฮ็ดให้ทุกอย่าง
บ่อยากให้มาเม่นเด้เนาะ
เขาก็บ่ได้ว่า
เพราะว่าช่องเฮานี่มันเป็นช่องมีแต่ม่วน
แม่นครับ
มีแต่ม่วนหูสวนเสเฮฮา คลิปกินคลิปอยากคลิปม่วนคลิป อันนั้นอันนี้
ยากเนาะแม่เนาะแต่ละคลิปน่ะอยากให้พี่น้องมาเบิ่งว่าแต่ว่าเพื่อสิได้แต่ละอย่าง
เว้ยบ่ธรรมดาเนี่ยเสือสิคิดคอนเทนต์มาให้หมู่เจ้าได้เบิ่งนี่
งานก็เพื่อสิเตรียมแล้วยากครับพี่น้อง
เออ เสื้อหมู่ข่อยสิคิดคอนเทนต์มาให้เฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่
อยากพี่น้อง โอ้ลงทุนลงแรงนี่ครับ
มันบ่ธรรมดาเด้ใส่สมองอยู่เด้ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องแบบ
อยากให้พี่น้อง
ม่วนๆนะแม่เนาะ
อยากให้พี่น้องเข้าใจสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ
พี่น้องยิ้มเขาก็มีความสุข พี่น้องยิ้มม่วนก็มีความสุขเด้เขาก็มีกำลังใจ
เฮ็ดให้ม่วนเฮ็ดให้พี่น้องพอหมกพอใจเฮ็ดให้พี่น้องนี่เม่นมาแบบว่า
อืม
สบายสบาย
มันม่วนนำกันนะแม่เนาะโอ้ยม่วนมีความสุขเขาก็
ใช่ บ่บ่ได้ซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะ
มีแฮง บ่อยากให้ผิดหยังกันนะมันเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่ล่ะครับ สุดยอดเลยป๋าคน ธรรมดาเด้เห็นว่าเนี่ยคนโอ้คนฮักคนคนมักคนหลายเด้แม่
คนเฮาพี่น้องเอ้ย ขันยามมีชีวิตอยู่กับเบิ่งกันแลกกันหักกันไปหักกันไว้ดีก็สร้างกันค่ะพี่น้อง
อืม
อย่าไปสร้างกันถอ บ่อยู่พอร้อยปีดอกผู้ใดก็ได้ มีหยังก็กินน้ำกันไปเว้านัวหัวม่วนกันไป คนซุมื้อนี่มันแห่งบ่มีชีวิตยืนยาวเด้ ชีวิตคนน่ะมันบ่ได้ยืนยาวปานใดเด้
ครับ
ชีวิตสั้นๆค่ะ
แต่ผม
นอนยามมื้อแลงตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าจังว่าเจ้าของยังเด้พี่น้องค่ะ
ผมก็บ่ค่อยเก็บดอก
อืม มีหยังก็กินน้ำกันไปเฮ็ดน้ำกันถือต้องปองดองกันหักกันไป เอานัวหัวม่วนกันไป อย่าไปอิจฉาตาร้อนคันอิจฉาตาร้อนคนมันบ่มีความสุขดอกพี่น้อง
อืม
อืม มันบ่มีความสุข เจ้าของก็เป็นทุกข์ทางใจเจ้าของนี่ล่ะ คันอิจฉาตาร้อนคนแล้วก็บ่ปลงบ่ว่าง ก็เลยเป็นทุกข์ใจเจ้าของค่ะ พี่น้องเอ้ยปลงว่าง คันเฮาคิดว่าเออ เกิดมา เฮาบ่มีหยังมาดอก มาแต่โตไปแต่โต ระว่าเงินแสนเงินล้านหลายหลายล้านนี่อย่าไปคิดอีหยังหวังมากมาย ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ค่ะ
แซวป๋าอยู่เลยเนี่ย
หอบไปนำบ่ได้ เอาบัดนี้แม่สุภาพสิคลิปนี้สิจงไว้ซ้ำนี้ได้บัดนี้
เขาต้องไปสัมผัสกันนะแม่เนาะ
เดี๋ยวจังสัมภาษณ์
สับไผ่
แม่สุภาพก็เอาเอา เอ่อบ่าวตุ้ยก็เฮ็ดไปมาหลอกมาไล่เดี๋ยวแม่สุภาพสิไปเบิ่งข้างครัวก่อนสิไปไปสิเป็นไล่สดได้บัดนี้ไล่สดสิแกงเห็ดพะนะ
บ่เคยเฮ็ดดอกครับ
หิวข้าวแล้วพี่น้องเขาหนึ่งข้าวบ่ฮู้ไปเบิ่งก่อน เขาหนึ่งข้าว
โอ้ยขอบคุณ
แล้วก็สิแกงเห็ดค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อ่าคุณป้าหน่อยว่าให้แม่สุภาพไปแกงเฮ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  <laughs> เอ้ยเมื่อยล้าเนาะคิดนำคน มันสิจนใจเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายดอก
เพื่อความบันเทิง
เอาที่ว่าแต่ละมื้อตื่นขึ้นมามื้อนี้กูสิกินหยังน้อ กูสิเอาซื้ออิหยังมากินน้อแซ่บๆปากเจ้าของเนี่ย
ผมก็จำคำแม่ว่าคำนี้แหละผม
อืมนั่นล่ะกูสิกินหยังแซ่บๆกูสิไปซื้อมากินกินแล้วมีเนาะมีแห้งกะเว้านัวหัวม่วนโสกันไป มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน เอ่อ มีเท่าไรก็กินไปเฮ็ดไป มีพันหนึ่งก็ดีใจ
หน่อยกินตำหน่อยนะแม่เนาะ
มีหมื่นหนึ่งก็ดีใจอย่าไปเปรียบใส่ว่ากับเพิ่นให้มีร้อยล้านพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ แม่นเพิ่นมีร้อยล้านพันล้านเพิ่นก็บ่เอามาให้เฮาใช้ดอก ตายไปนำก็เอาบ่ได้ ไปนำบ่ได้ดอกค่ะ มีคฤหาสน์หลังอ่ะอ่ะทอหรูๆหราๆนี่ก็เอาไปนำบ่ได้ค่ะฮอดมื้อมา บ่ว่าแต่ไผ อ่าบ่ว่าแต่อ่าสิเป็นอ่า ผู้เขาเจ้ามีเกียรติและศักดิ์ศรีมีชั้นวรรณะระดับ บ่ธรรมดาก็ตายเป็นคือกันค่ะ เขาเจ้าก็ไปคือกัน แล้วก็เอาไปบ่ได้นำคือกันเงินแสนเงินล้านหลายๆล้านร้อยล้านพันล้านก็ได้ เป็นหมื่นล้านแสนล้านก็เอาไปนำบ่ได้เด้อค่ะเด้อผู้ลางคนก็ เอ่อย่านแต่ตายป๋าพันว่าเด้ ยามเจ้าของเป็นคนอยู่นี่ย่านแต่ตายป๋าหลังเงินพันว่าเด้ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเจ้าเนาะค่ะเนาะเฮาเกิดมาเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ เฮามีอยู่มีกินส่ำนี้ก็ถือว่าเฮาก็บ่จนดอก ถือว่า อ่าเฮาก็มีบุญ เฮามีหาก็กินหาเฮามีสิบก็กินสิบ คอยกินคอยทานไปคอยแกะคอยไงมันสิได้ดอกตอนค่ำ
สาธุ สาธุอมิตาพุทธ
<laughs> อันนี้บ่แม่นเทศให้ฟังเด้นี่
อ้าวแม่นที่ผมได้บ้าง
<laughs> บ่แม่นเทศให้ฟัง
แม่ แม่
อันนี้เว้าให้ฟังเว้าเรื่องจริง
แม่ แม่
หืม
แบบเฮานี่เฮาแบบอยู่เบื้องหลังนี่เฮามีความสุขปลื้มปริ่มได้แม่
ค่ะ แม่น
เฮาเฮาเห็นพี่น้องมีรอยยิ้มบ่มัน
ค่ะ
มันบ่ได้ที่ว่าระบุเรื่องเงินดอก
แม่สุภาพแม่สุภาพก็พอใจเด้ล่ะ
แม่น
เฮาอยู่ในจุดนี้
ครับ
เฮ็ดตรงนี้เฮาก็พอใจเฮาอย่าไปดิ้นไปรนบ่ต้องไปดิ้นรนอีหยังมากมายดอกเพิ่นรวยก็ให้เพิ่นรวยไปโลด
แม่น
เพิ่นได้หลายๆล้าน หมื่นล้านแสนล้านก็ให้เพิ่นได้
ครับ
เพิ่นก็บ่เอามาให้เฮาดอกเฮาหาเอาเฮาจั่งได้ อยากได้เงินเฮาก็หาเอาอยากได้ทองเฮาก็ไปซื้อเอาคือคุณแม่สุภาพว่านี่ล่ะ หมู่เจ้าก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อดเอา อันใดก็ได้ ขออย่างเดียวขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงมากก่อนค่ะพี่น้องความร่ำความรวยมาที่หลังหาเอาค่ะ อีหลีตัวเอาความเอาเอาสุขภาพแข็งแรงและความดีมาก่อน ต่อไปเดี๋ยวมันจะมีมาเองค่ะพี่น้องค่ะ จื่อไว้เนาะ อันนี้บ่แม่นสอนสังฆราชเด้อจ้ะเด้อ
นี่ นี่ครับ คือปลาเนี่ยเนาะไอ้บอล
อ
ปลาหน้าเนี่ยืบ่ปลาบ่
มค่ะนี่เอาเพิ่นว่าคาดสิได้มันแฮ่งสิบินมาคือนกเจ้าดอก
มันเห็นบ่
คาดบ่ได้สิบินผายจังนกย่าง บัดนี้พี่น้อง เอาบัดนี้ ได้แล้วแม่นบ่นี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สิลาพี่ลาน้องไปสักก่อนคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เอา ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โม่แต่
โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนะอามาละถะอามาละเถาะ
จั่วจ้าจ้า ท่านนะ